ไปดูอุบัติเหตุสะเทือนใจที่จังหวัดนครพนมนะคะ รถเก๋งของสปป.ลาวอะค่ะ คนขับเป็นชาวสปป.ลาวขับฝ่าไฟแดงมา แล้วเป็นจังหวะที่รถเก๋งของหญิงท้องแก่วัย 8 เดือนนะคะ ก็รอสัญญาณไฟพอไฟเขียวก็เลี้ยวขวาถูกชนเข้าอย่างจัง สุดท้ายแล้วเธอเองและลูกน้อยในท้องเสียชีวิตนะคะ คนในรถก็บาดเจ็บ ให้ดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ เก๋งสีขาวกำลังเลี้ยวนะคะ
โอ้โหชนแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โหคุณผู้ชม
ค่ะ จุดนี้เป็นสี่แยกดอนโมงที่ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนมนะคะ จะเห็นว่า รถเก๋งสีขาวก็ชะลอเพราะสัญญาณไฟเขียวก็เลยเลี้ยวขวา แต่ว่าเก๋งของสปป.ลาวอะค่ะ ขับพุ่งฝ่าไฟแดงมาชนอย่างจัง
โอ้
คนในรถเก๋งมากันเป็นครอบครัวนะคะ7คนบาดเจ็บทั้งหมดค่ะ อาการหนักสุดก็คือคุณวิชุดาอายุ 23 ปีเป็นผู้ช่วยพยาบาลประจำห้อง ICU ที่โรงพยาบาลนครพนม นั่งอยู่ฝั่งซ้ายพอดี แล้วเธอท้องแก่ 8 เดือนนะคะ บาดเจ็บสาหัสทางกู้ชีพไปถึงจุดเกิดเหตุนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ สุดท้ายเธอและลูกในท้องเสียชีวิตค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับ
มีผู้หญิงคนนั้นนะเขาเอาเสื้อ
นี่คือตอน
ตอนที่
ใส่เสื้อ
ที่ช่วยนะครับคุณผู้ชมครับ
กู้ภัย ค่ะ
อันนี้คือเธอนั่งอยู่ในรถเก๋งคันสีขาวนะครับ
นั่งฝั่งซ้ายค่ะ
ตอนที่เลี้ยวนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เนี่ยครับ ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนะครับในการที่เอาคุณวิชุดาเนี่ยออกมานะครับคุณผู้ชมครับส่วนผู้บาดเจ็บคนอื่นๆนะครับก็มีลูกสาวคนโตครับวัย5 ขวบของคุณบี
ให้ผู้หญิง
แล้วก็ยังมีสามีของทางคุณบีนะครับยังมีแม่ของคุณบีแล้วก็หลานๆทุกคนนี่
คนเดียวหรือสองคน
เจ็บหนักนะครับ ส่วนคู่กรณีชาวสปป.ลาวครับเป็นผู้หญิงทั้ง3คนครับได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะแต่ทุกคนปลอดภัยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นช่วง 6 โมงเย็นครับของวันที่3 สิงหาคมที่ผ่านมา เมื่อวานนี้ครับนายสมิงนะครับอายุ56ปีเป็นพ่อของทางฝั่งคุณบีนะคุณบีวิชุดาเนี่ยนะครับไปรับศพของลูกสาวกับหลานซึ่งอยู่ในท้องซึ่งอายุครรภ์ใน8 เดือนนะครับกำลังจะคลอดแล้วแพทย์เองเนี่ยได้ผ่านะฮะได้ผ่าคลอดเพื่อที่จะเอาเด็กออกมาทำพิธีศพนะครับคุณผู้ชมครับโดยพบว่าเด็กเนี่ยเป็นเพศหญิงฮะ ร่างกายสมบูรณ์ครับคุณผู้ชมครับหน้าตาน่ารักน่าชัง สร้างความสะเทือนใจนะครับให้กับครอบครัวและก็ญาติเป็นอย่างมากนะครับ เนี่ยครับจากนั้นครับได้นำศพสองแม่ลูกครับบรรจุในโลงตั้งบำเพ็ญกุศลเคียงข้างกันครับในบ้านพักที่อำเภอเมืองนครพนม โดยนายสมิงเองเนี่ยยังคงร้องไห้ไม่หยุดนะครับแล้วก็ขออุ้มขอกอดขอหอมแก้มหลานสาวนะครับซึ่งเสียชีวิตไปแล้วซึ่งเสียในท้องเนี่ยแหละฮะ ทั้งที่หลานเนี่ยไม่มีโอกาสลืมตาดูโลกเลย นอกจากนี้นะครับยังมีญาติซื้อของเล่นเนี่ยไปให้น้องที่เสียชีวิตในท้องด้วย ยิ่งสร้างความหดหู่ใจให้กับญาติๆที่ได้เห็นนะครับ ทั้งฝั่งของคุณสมิงก็หรือว่าตาสมิงเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยนะมันจะเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้กับครอบครัวตอนแรกที่รู้ข่าวนี้บอกเลยนะผมแทบช็อก ระหว่างเดินทางไปที่เกิดเหตุก็ได้แต่ภาวนาว่าขออย่าให้เรื่องมันเลวร้ายไปกว่านี้เลยแต่สุดท้ายปาฏิหาริย์มันไม่มี ลูกสาวผมเสียชีวิตพร้อมกับหลานซึ่งอยู่ในท้อง ผมยอมรับนะผมยังคงติดใจการทำงานของตำรวจ ที่ยังตอนนี้ไม่ยอมชี้ชัดว่าใครผิดทั้งที่หลักฐานมันชัดเจนซะเหลือเกินทั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็กล้องหน้ารถที่ขับมาทางช่องทางเดียวกันกับคู่กรณี เห็นชัดเลยว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณไฟแดงแล้วไฟแดงนานแล้วด้วย แล้วทางฝั่งของผู้หญิงที่ลาวเนี่ยยังขับฝ่าไฟแดงอีกแต่ตำรวจกลับทิ้งภาระให้ญาติไปหาหลักฐานมาเพิ่ม ผมเนี่ยบอกตรงๆหวั่นใจว่าคดีนี้มันจะไม่คืบเพราะคู่กรณีเป็นชาวลาวโดยมีข้อมูลว่าเป็นคนมีฐานะมีบารมีทางฝั่งลาวด้วยเกรงว่าจะมีการวิ่งเต้นทางคดีและจะไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับยังไม่มีญาติของคู่กรณีมาเจรจาอะไรเลยมีแต่ฝากมาบอกกับคนรู้จักบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าเยียวยาแค่หลักหมื่นให้เท่านั้นพอไหม
โอ้
เนี่ยลองฟังดูนะฮะ
พอไปเห็นนะพูดไม่ออกน้ำตาไม่ไหลเลยครับ พูดไม่ออกเลย ร้องก็ไม่ร้อง
เขาตั้งแต่เกิดเหตุมาทางคู่กรณีเขาติดต่อมาไหม
ไม่เคยติดต่อครับตั้งแต่วันแรก จนถึงบัดนี้ไม่มีการติดต่อไม่คุยเดินผ่าน ก็ดูแต่ไม่คุยไม่ถามปกติคนเราเนาะเป็นคู่กรณีก็มาถามไถ่กันบ้างเนาะ
ในทางคดีค่ะพันตำรวจเอกภาคภูมิเดชะเรืองศิลป์เป็นผู้กำกับของสภ.เมืองนครพนมบอกว่าหลังจากมีการสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบพยานหลักฐานโดยเฉพาะหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดว่ารถยนต์ของชาวสปป.ลาวฝ่าไฟแดงมาตามกฎหมายก็ถือว่าเป็นฝ่ายผิดคันเดียวส่วนที่ทางญาติเข้าใจว่าตำรวจให้ไปหาหลักฐานเพิ่มตำรวจบอกว่าไม่ได้ทิ้งภาระให้ผู้เสียหายแต่น่าจะเป็นความเข้าใจผิดตำรวจหมายความว่าถ้าทางญาติไปเจอหลักฐานอื่นเพิ่มเติมก็ให้นำมาส่งให้กับพนักงานสอบสวน
ถ้าเจอใช่ไหม
ถ้าเจอหลักฐานอื่นเพิ่มเติมแต่ไม่ได้ทิ้งภาระให้ทางญาติไปหาหลักฐานนะคะอันนี้ที่ทางผู้กำกับชี้แจงเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะก็จะเรียกคนขับชาวลาวมารับทราบข้อหา
นั่นน่ะไฟแดงเห็นไหม
ค่ะ ไฟอันเนี้ยมุมนี้จะชัด ค่ะ
เนี่ยดูดิฮะคุณผู้ชมโอ้โหเต็มเต็มเลยแล้วนิดเดียวนะ
โอ้ ค่ะ
กลางลำเลยอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
โอ้ตายแล้วนี่รถของทางสป.ลาวนะฮะ
ค่ะคู่กรณี
ครับ
ก็ถูกแจ้งเดี๋ยวจะต้องเรียกมารับทราบข้อหาจะเป็นขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายส่วนเรื่องของการชดเชยเยียวยาต่างๆเดี๋ยวจะให้ทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ยกันถ้าไม่สามารถตกลงกันได้ก็จะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายนะคะผู้กำกับยืนยันบอกว่าตำรวจให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทำคดีตามพยานหลักฐานอยากจะให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจ ทีนี้อาการของผู้บาดเจ็บที่เหลือตอนนี้ล่าสุดคือทุกคนปลอดภัยนะคะแต่ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ สงสารเลยอ่ะ
ค่ะ
โถแล้วคุณผู้ชม8 เดือนแล้วอ่ะกำลังจะคลอดอ่ะ
อีกเดือนเดียวค่ะ
กำลังจะคลอดอ่ะคุณผู้ชม แล้วพอคือเอาตามเขาเรียกอะไรอ่ะ ตามความเชื่อเขาก็เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าตายทั้งกลมแบบนี้ นะครับก็ต้องเอาลูกเนี่ยออกมาจากท้อง
ผ่าเด็กออกมา
ต้องพาเด็กออกมานะฮะแล้วก็มาตั้งศพคู่กัน
ค่ะ
เนี่ยนะครับแม่กับลูกบางคนเขาก็จะใส่เอาไว้ในโรงเดียวกัน
ค่ะ
แล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหน แต่ตามความเชื่อเขาก็จะไม่ทำศพโดยการที่มีเด็กอยู่ในท้อง
ค่ะ และยิ่งพอผ่าออกมาค่ะพอคุณตาเห็นหลานสาวหน้าตาน่ารักอะค่ะ
ครับ
ก็ยิ่งสะเทือนใจ
เนี่ยครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับโอ้โหไม่น่าเลย
ค่ะ
นะฮะ เขาไฟเขียวแล้วเขาอุตส่าห์ออกไฟเขียวตามหลักของเขา
เขาก็เลี้ยว ค่ะ
อยู่ดีอีกรถอีกคันหนึ่งมาผ่าไฟแดงแล้วชนเลยนี่
ค่ะ
ดูดิฮะเอาของเล่นมาให้เนี่ย
เอามาให้หลาน